ที่จะออกแบบใช้กันประเทศต่างๆและเป็นที่มาด้านธุรกิจของเทศกาลอีสเตอร์เหมือนเป็นที่มาของคริสต์มาสที่กลายเป็นขายของทั้งที่ดูเหมือนว่าเอาพระเยซูมาอ้างว่า พระเยซูนั้นเป็นพระเจ้าที่ มาเกิดในรางหญ้าก็ตาม นี่ก็คือภาพที่เราเห็นแม้แต่ในประวัติศาสตร์ของคริสตจักรในประเทศไทยเอง เราก็เห็นว่าก็ยังนิยมเอาไข่ไก่ไข่เป็ดมาต้มทาสีแดงหรือไม่ทาเอาไปซ่อมที่ต่างๆในเช้ามืดในวันอาทิตย์เพื่อมีโอกาสได้เป็นเหมือนประเพณีแห่งความสนุกสนาน อะไรอีกสัญลักษณ์ที่เกี่ยวข้องอีสเตอร์ก็คือกระต่ายอีสเตอร์ ในทำนองเดียวกับไข่นั้นเพียงแต่กระต่ายเป็นสัญลักษณ์ของชีวิตใหม่ที่ออกลูกดกในฤดูใบไม้ผลิ เพราะว่ากระต่ายนะจะแพร่พันธุ์ในฤดูใบไม้ผลิมันจะออกลูกอย่างมากมายดังนั้นกระต่ายนั้นเป็นสัญลักษณ์ที่เน้นเรื่องของการออกลูกเกิดผลมากกว่าการเน้นเรื่องการเป็นขึ้นมาจากความตายมาดูที่ความเชื่อโบราณคนอียิปต์นั้นกระต่ายเป็นสัญลักษณ์ของดวงจันทร์ ประกอบกับการยึดเอาปฏิทินทางจันทรคติมาเป็นตัวกำหนดวันอีสเตอร์ในแต่ละปี ดังนั้นกระต่ายจึงเป็นการของแถมเข้ามากลายมาเป็นสัญลักษณ์ของอีสเตอร์เข้าไปด้วยโดยที่เราต้องรู้ที่มาที่ไปของมัน ด้านตำนานสมัยใหม่เกี่ยวกับกระต่ายนั้น อาจจะ มีเรื่องเล่าบอกว่าตำนานสมัยใหม่ บอกว่าผู้หญิงคนหนึ่งซึ่งเป็นแม่ สตรีนางหนึ่งนั้นได้ซ่อนไข่อีสเตอร์ไว้สำหรับลูกของนางในช่วงการกันดารอาหาร ในการที่เด็กๆนั้นพบไข่ที่คุณแม่ซ่อนไว้ขณะที่พบไข่ที่คุณแม่ซ่อนไว้ก็พบกระต่ายตัวหนึ่งตัวโตกระโดดออกมาจากหลุมที่ซ่อนไข่ เด็กๆก็เลยคิดว่ากระต่ายนั้นเป็นผู้ที่ให้ไข่กับเด็กนั้นกระต่ายเลยแจมเข้ามาในอีสเตอร์เลยเป็นสัญลักษณ์ของอีสเตอร์เข้ามา ดังนั้นเราจึงรู้ที่มาที่ไปว่าเฮ้ไอ้สัญลักษณ์ต่างๆมันมีที่มาที่ไปอย่างไรไข่มันเกี่ยวข้องไหมหรือไม่เกี่ยวข้องหรือมันเป็นประเพณีที่ผสมผสานเข้ามาหรือแม้แต่ชื่อคำว่าอีสเตอร์ไม่มีชื่อนี้มันพีแต่เป็นชื่อของมันดัดแปลงมาจากชื่อของเทพเจ้าของฤดูใบไม้ผลิก็คือออสเตอร์และกลายเป็นอีสเตอร์เข้ามาหรือว่าออสทารอนซึ่ง ในภาษาเยอรมันแปลว่ารุ่งอรุณเพราะว่ามันเกี่ยวข้องเพราะว่าพระเยซูก็ฟื้นคืนพระชนในตอนเช้าวันอาทิตย์ของรุ่งอรุณนั่นเป็นที่มาที่ไปเพราะพระเยซูนั้น ถูกตรึงบนไม้กางเขนในวันศุกร์นี่เรียกว่าเราจึงมีที่มาของวันศุกร์ประเสริฐและวันอาทิตย์พระองค์ฟื้นคืนชีพขึ้นมานี่คือความเข้าใจที่เราต้องเรียนรู้อย่างชัดเจนดังนั้นแท้จริงแล้วเทศกาลอีสเตอร์เป็นเทศกาลที่มีความหมายเชื่อมโยงกับเทศกาลปัสกาเราได้เห็นมาแล้วว่าในวันปัสกานั้นมีการนำแกะไปฆ่าใช่ไหมครับแล้วก็เอาเลือดไปทาที่อะไรนะครับ วงกบไปทาที่วงกบของประตูเพื่อเป็นภาพสะท้อนของทูตความมรณะที่ผ่านไปก็คือว่า ปัสกาคือ pass over หรือ skip over ก็คือละเว้นหรือกระโดดข้ามไปเพื่อทูตมรณาจะข้ามบ้านนั้นไปนั่นเล็งถึงพระเยซูที่จะมาพระเยซูไปเหมือนปัสกาพระเยซูไปเหมือนแกะที่ถูกฆ่า นะครับพระเมสสโปดกก็คือถูกฆ่าตายบนไม้กางเขนโดยฤทธิ์ของพระองค์ก็ปลดปล่อยเราทั้งหลายออกจากทาสของความบาปผิด ทูตแห่งความมรณาคือความตายก็ทำร้ายเราไม่ได้ ปัสกาแต่ว่าเราเห็นว่าวันปัสกามีการนำแกะไปฆ่า แกะที่นำไปฆ่าอย่างที่บอกแล้วว่าสะท้อน ภาพของพระเยซูคริสต์ผู้ยอมวายพระชนม์บนไม้กางเขนปัสกาให้ภาพของผลิตของพระเยซูที่หลั่งออกและความตายของพระองค์บนไม้กางเขนเพื่อชำระความบาปผิด แต่ในเทศกาลอีสเตอร์ภาพของพระเยซูก้าวไปมากกว่า การเสด็จมาสิ้นพระชนม์บนไม้กางเขนคือภาพของชัยชนะภาพของการเป็นผู้พิชิตก็คือว่าพระเยซูออกจากหลุมฝังศพ ปัสกาไม่ได้สะท้อนการฟื้นขึ้นมา แต่ว่าอีสเตอร์สะท้อนการฟื้นขึ้นมาปัสกาเพียงสะท้อนบอกว่าเลือดแกะที่ทาที่วงกบช่วยให้อิสราเอลรอดพ้นหรือเลือดของพระเยซูช่วยเรารอดพ้นแต่ยังไม่ได้กล่าวเกี่ยวข้องถึงพระเยซูที่ฟื้นขึ้นมาจากความตายที่มีชัยชนะเหนือความตาย ดังนั้นภาพของพระเยซูที่ออกจากหลุมฝังศพนั้นจึงเป็นการประกาศก้องให้โลกนี้ว่าพระองค์ชนะโลกนี้แล้วครับ แกปัสกาฝ่ายธรรมชาติถูกฆ่าและก็ตายแต่พระเมสสโปดกอย่างพระเยซูคริสต์มีชัยเหนือความตาย ดังนั้นความตายไม่สามารถเก็บพระองค์ไว้ที่หลุมฝังศพอีกต่อไปดังนั้นอีสเตอร์จะเป็น แม้ว่าคำนี้ไม่อยู่ในพระคัมภีร์แต่เมื่อเราเข้าใจที่มาที่ไปของมันเราจะขอบพระคุณพระเจ้าทุกครั้งที่ระลึกถึงวันนี้และอีสเตอร์นั้นเมื่อเนื่องจากก็นับตาม ปฏิทินที่เกี่ยวข้องกับจันทรคติดังนั้น เทศกาลอีสเตอร์จึงเปลี่ยนแปลงตลอดเวลาไล่ไปเรื่อยๆไล่ไปเรื่อยๆนั่นปีนี้จึงตรงกับวันที่4เมษายนคืออีสเตอร์ที่เขากำลังเฉลิมฉลองทั่วทั้งโลกนี้ในปีหน้าปี 2011 มันก็จะเลื่อนไปประมาณที่24เมษายนจึงตรงกับอีสเตอร์มันนี่คือการเปิดวงจรของการนับที่เริ่มมาตั้งแต่สมัยคอนสแตนตินที่วางระบบไว้แบบนั้น เทศกาลอีสเตอร์จึงเป็นเทศกาลที่ประกาศความหวังให้แก่คนทั้งโลกนี้และพระองค์นั้นเป็นผู้ที่ประทานความหวังใจกับเราดังนั้นเมื่ออีสเตอร์ได้เวียนกำหนดมาบรรจบนั้นการเฉลิมฉลองที่ยิ่งใหญ่ก็เกิดขึ้นนั่นเองเหตุที่เฉลิมฉลองในฤดูใบไม้ผลิเพราะฤดูไม้ผลิเป็นสัญลักษณ์ของชีวิตใหม่อย่างที่กล่าวไปแล้วและความหวังของเราที่ปรากฏในวาระสุดท้ายนั้นก็มาจากการที่พระองค์นั้นได้ฟื้นคืนชีวิตกิจการบทที่17ข้อ30และ31นั้นก็บอกว่าการฟื้นคืนพระชนของพระองค์นั้น ได้ทำให้ผู้ที่ไม่เชื่อหลุดพ้นจากความหวังจอมปลอมและการฟื้นคืนพระชนของพระเยซูเป็นหลักฐานแสดงถึงการพิพากษาโลกที่จะมาถึงบอกว่าพระองค์กำลังจะพิพากษาโลกนี้และประจักษ์พยานหลักฐานที่แน่ชัดก็คือการที่ให้บุคคลผู้หนึ่งนั้นฟื้นคืนชีวิต เมื่อพระเยซูฟื้นคืนชีวิตแสดงว่าการพิพากษาจะมีอย่างแน่นอนครับดังนั้นคำอวยพรในสิ่งต่างที่เกี่ยวข้องในเทศกาลอีสเตอร์นั้นจึงเป็นเรื่องของการอวยพรว่าขอให้พระพรในการฟื้นคืนพระชนของพระเยซูคริสต์นั้นเป็นของคุณ ดังนั้นในเช้าวันนี้ใช่ไหมครับก็อยากจะอวยพรด้วยฤทธิ์อำนาจแห่งการฟื้นคืนพระชนของพระเยซูว่าขอให้ฤทธิ์อำนาจแห่งการฟื้นคืนพระชนของพระเยซูเป็นของเราทั้งหลายด้วยในเช้าวันนี้ ดังนั้นอีสเตอร์นั้นเกี่ยวข้องอะไรกับเราอย่างไร ครับเราอยากให้หัวข้อคำเทศนาคำบรรยายเช้านี้ว่าอีสเตอร์พลังเปลี่ยนชีวิต มี4สิ่งด้วยกันที่เรามีโอกาสได้เข้าใจอย่างแท้จริงว่าอีสเตอร์เกี่ยวข้องอะไรกับเราในความหมายในฝ่ายวิญญาณ ไม่เพียงแต่เรารู้ที่มาที่ไปของอีสเตอร์ไม่เพียงเรารู้ประเพณีที่เกี่ยวข้องใครเข้ามาเกี่ยวข้องอย่างไรหรือบางที่นั้นอาจจะผีเสื้อเข้ามาเกี่ยวข้องก็ให้ภาพบอกว่าก่อนที่เป็นผีเสื้อมันเป็นดักแด้ก่อนที่เหมือนกับอยู่ในสภาพที่ดูเหมือน มันทำอะไรไม่ได้มากมายแต่ว่าเมื่อมันออกมาจากดักแด้มันก็กลายเป็นผีเสื้อที่สวยงามก็แล้วแต่ที่สัญลักษณ์ต่างๆในแต่ละที่ในแต่ละทวีปหรือในแต่ประเทศที่เอามาเปรียบเทียบเปรียบเปรย สี่สิ่งที่เรามีโอกาสได้เรียนรู้ด้วยกัน1 โครินธ์บทที่15ข้อ54 57ได้พูดว่า ความตายก็ถูกกลืนถึงความปราชัยข้อ57บอกว่าสาธุการแด่พระเจ้าผู้ทรงประทานชัยชนะแก่เราทั้งหลายโดยพระเยซูคริสต์เจ้าของเรา ดังนั้นสิ่งแรกนั้นอีสเตอร์ที่เราควรจะเข้าใจและตอบสนองคือว่า เรารับชัยชนะ อีสเตอร์ควรจะเป็นสิ่งที่ทำให้เรารับชัยชนะ ในข้อ54บอกว่าโดยพระเยซูคริสต์ความตายก็ถูกกลืนถึงความปราชัยและข้อ57ว่าพระองค์ สาธุการแด่พระเจ้าผู้ทรงประทานชัยชนะแก่เราทั้งหลายครับ คำว่าถูกกลืนในภาษาเดิมให้ความหมายเหมือนกับการดื่มน้ำเข้าไปในร่างกายคือถูกกลืนลงเข้าไปภายในจนหมดสิ้นไง ดังนั้นเมื่อความตายถูกกลืนให้พ่ายแพ้จึงหมายความว่าความตายไม่สามารถมีชัยชนะขึ้นมาได้อีกครับเหล็กในของความตายหรือพิษของความตายคือความบาปที่นำเราทำให้เราต้องตกนรกบึงไฟ ความตายเหล่านี้ได้สูญเสียฤทธิ์อำนาจของมันอย่างสิ้นเชิงก็โดยการที่พระเยซูได้เอาชนะความตายและพระองค์มีชัยชนะและพระองค์ประทานชัยชนะนี้ให้กับเราทั้งหลาย ดังนั้นวันนี้เราต้องเชื่อในชัยชนะของพระเยซู ในเช้าวันนี้เราต้องรับชัยชนะของพระเยซู เราต้องเชื่อว่าชัยชนะของพระเยซูคือชัยชนะของเราทั้งหลายด้วย ชัยชนะของพระเยซูคือชัยชนะของเราทั้งหลายด้วย เมื่อพระเยซูมีชัยเราก็สามารถมีชัยร่วมกับพระองค์ครับ เราสามารถมีชัยเหนือความบาปและเราสามารถมีชัยเหนือศัตรูตัวสุดท้ายก็คือความตาย แม้เราตายฝ่ายกายภาพร่างกายเป็นร่างกายความบาปแต่เราไม่ต้องตายในฝ่ายจิตวิญญาณอีกเลย ดังนั้นสวรรค์เป็นของเรานรกเป็นของมาร เอเมนไหมครับ สวรรค์เป็นของเรานรกเป็นของมารเมื่อพระเยซูมีชัยเหนือความตายเราก็มีชัยเหนือความตายการมีชัยเหนือความตายหมายว่าสวรรค์เป็นของเรา พี่น้องบอกกันทั้งสวรรค์เป็นของท่าน ดังนั้นคำว่าประทานนั้นให้หมายความถึงว่าการให้โดยพระคุณ การให้เปล่าๆไม่ได้คิดมูลค่าราคาชัยชนะที่พระเจ้าให้เราในวันนี้นั้นพระเจ้าให้เราโดยที่ไม่ต้องจ่ายราคาแต่ว่า เชื่อ เปิดใจออกเชื่อว่าพระเจ้าทำเพื่อเราเชื่อว่าชัยชนะเป็นของเราและเรารับไว้โดยความเชื่อ คนที่รับไปโดยความเชื่อ เขาจะรับชัยชนะที่แท้จริงที่เป็นมาจากพระเจ้า เชื่อว่าพระเยซูชนะแล้วและประกาศความเชื่อผ่านริมฝีปากของท่านด้วยว่าข้าพระเจ้าก็ชนะแล้วเช่นเดียวกัน พี่น้องประกาศความเชื่อเลยข้าพเจ้าชนะแล้ว